ในยุคปัจจุบันที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้เรียนอาชีวศึกษา จะต้องไม่เพียงแต่มีทักษะวิชาชีพเท่านั้น แต่ต้องมีความสามารถในการเป็นผู้ประกอบการ มีความคิดสร้างสรรค์ กล้าคิด กล้าทำ และกล้าตัดสินใจ บนพื้นฐานของความรับผิดชอบ วิทยาลัยเทคนิคสงขลาของเราเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาทักษะดังกล่าว จึงได้ จัดตั้งแล้วก็ดำเนินงานภายใต้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โดยมีเป้าหมายหลัก 4 ประการด้วยกันค่ะ เป้าหมายแรก ก็คือการสร้างพื้นที่ในการให้โอกาสกับผู้เรียนในการได้ฝึกคิด ฝึกปฏิบัติ แล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ เป้าหมายที่ 2 ก็คือการสร้างทักษะที่จำเป็นสำหรับการเป็นผู้ประกอบการในอนาคตนะคะ เป้าหมายที่ 3 คือการสร้างรายได้ระหว่างเรียน และเป้าหมายสุดท้ายคือการสร้างอาชีพหลังสำเร็จการศึกษาตามแนวคิด Learn to Earn ในการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพ เราได้กำหนดแนวทางหลักไว้ 3 ประการ ได้แก่ ลำดับแรก การสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้เรียนเล็งเห็นความสำคัญของการเป็นผู้ประกอบการ และเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง หลักการที่ 2 เสริมสร้างทักษะและเครื่องมือ ผ่านกิจกรรมบ่มเพาะความคิด และโครงการตามแผนธุรกิจ ที่มีครูที่ปรึกษาและโค้ชจากทั้งในและนอกสถานศึกษา และประการสุดท้าย การประเมินผลและขยายผล โดยการเชื่อมโยงศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เข้ากับการเรียนรู้รายวิชาธุรกิจการเป็นผู้ประกอบการ และรายวิชาโครงงาน เพื่อให้การบ่มเพาะไม่เป็นเพียงกิจกรรมเสริม แต่เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างแท้จริง ท้ายที่สุดนี้ขอเชิญชวนทุกคนร่วมเป็นพลังผลักดันศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ให้เป็นพื้นที่แห่งโอกาสสำหรับผู้เรียนอาชีวศึกษา ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับผู้เรียนที่กล้าคิด กล้าทำ มุ่งสู่การเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพและมีคุณธรรมค่ะ